สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเห็นแสงไฟระยิบระยับขนาดนี้นะคะ เราก็จะพาไป ชิมอาหารทะเลนะคะ เป็นประเภทปิ้งย่างกันบ้างนะคะ วันนี้จะไปที่ ร้านเปิดใหม่ ร้านโมโม่บุฟเฟ่ทะเลเผานั่นเองนะคะ มีเอ่ออาหารให้เลือกรับประทานเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ค่ะ ร้านนี้นะคะ ผู้ใหญ่คิดราคาอยู่ที่หัวละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ กินฟรีตลอดงานเลยค่ะ ส่วนเด็กนะคะ สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนนะคะ คิด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และเด็กที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย เซนทานฟรีค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ นี่อาหารทะเลนะคะ สดๆใหม่ๆเลยนะคะ กุ้งก็ตัวใหญ่นะคะ หอยหวานปูนะคะ มีหลากหลายให้เลือกรับประทานค่ะ ตามความชอบของเราเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าของร้านใจดีมากๆค่ะ
ค่ะสำหรับร้านนี้นะคะ เอ่อ เมนูเป็น อาหารทะเลเนาะเน้นอาหารทะเลค่ะอาหารทะเลทะเลเผาอาหารทะเล
ทะเลเผาค่ะ
อร่อยมาก
หอยหวาน
นะคะ
หอยเชลล์
ต้องถามคนนี้ อร่อยไหมคะ
ค่ะ หอยนางรม อร่อยทุกอย่างค่ะ ใช้ได้สุดยอด
ค่ะ ก็อย่าลืมมาลองชิมกันดูนะคะ ที่ร้านโมโม่บุฟเฟ่ทะเลเผานะคะ เป็นอีกร้านหนึ่งที่แนะนำนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ